มาดูกันในเกมดีกว่าครับ ก็จะเป็น line-up เดิมครับทางฝั่งของ Earena ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ครับ กิจกรรมเช็คชื่อโฉมใหม่ของเรานะลุ้น skin ฟรีระดับสูงระดับ ultimate เลยฮะ
ครับ
สูงสุด เอาวอลไฮไปกดตัวของฟอเรนติโนแล้วดูด้านนี้บาสโอ้โห อันนี้ถามจริง
ผมบอกแล้วว่า สลับมาเราได้เปรียบไม่ใช่เขาไม่น่าสลับ
ใช่ จะบอกว่าใช้คำว่าเจ๊งทุกเรนยังได้ฮะต่อยธรรมดาหนึ่งก็จะไม่มีอะไรฮะสุดท้ายบาสเอาไปก่อนหนึ่ง
แล้วมี flicker ก็ไม่ได้ละแต่เป็นอาเยฟไปเล่นเป็นลาวิลนะครับ
ใช่ฮะก็มันคืออาเยฟไง ใส่อย่างเดียว
อาเยฟใส่เทรดใส่คือจริงๆเขาเป็น support ไง
จริงแต่ว่าเหมือนจะอยู่ไม่รอดนะตรงนี้เจ็บหนักมีคนมาเบรกให้อย่าง663ตามไปอีกตัวตายอยู่ดีฮะเป็นผมพีที่ตามมาปิดสกอร์ตรงนี้แล้วทวินตี้ที่เข้ามาเติมเหมือนจะมาทีละคน2คนอย่างนี้ยัดขาป้อมต่อเนื่องฮะเปิดมาก็จัดไป2นี่แค่1นาที30วิเท่านั้นเองฮะ
ตัวอย่างเดียวเลยครับ
โหลิกกี้นี่จั่วทั้งวันนะ
เมื่อวานเล่นตึงไปเกม
ใช่โถตึงหลายเกมนะที่
ไปกันไปต่อ
ไหลต่อมาแบบนี้มี663ตามเบรกมาก็จริงพยายามที่จะเคลียร์ wave ตรงนี้แล้วฮิวต่อเนื่องกราเบียวยังไม่ตายฮะ
หลังผิดครับ
ใจฮะหลังเข้ามาปิดสกายฟอร์ตามมาเหยียบตรงนี้แต่ว่า damage เหมือนจะไม่เพียงพอเท่าไหร่ครับพยายามที่จะเอาตัวของเต่าแซดยืนค้ำอยู่แล้ว flicker ตามมายัดก่อนแล้วไวบิดฟูรี่เข้ามาเกี่ยวด้านหลังแล้วตรงนี้มันจะลึกเกินไปบาสเอาไป2แล้วเอาไป3แล้วไหลต่อตรงนี้แล้วลิกกี้พยายามจั่วอยู่เหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายแค่2นาทีก็หายแล้วนะ
โอ้ย 6-0 ครับได้2 tower ที่จะเอาทางสายเดียวเลยเหรอไม่ทางสายกลางทางสายบน
challenge หรือเปล่าพี่เสก
โอ
เน้นจ้บไว มาครับโหแล้วขึ้นต่อพร้อมแวนการ์ด น่าจะแตกนะฮะกับ tower ด้านบนนี่แค่4นาทีนะครับป้อมของทางฝั่งของ Earena ทำไปได้ก่อนกับป้อมหนึ่งแล้วเหยียบมา 2-3 ตัวมีการ sustain heal กลับมาตรงนี้ damage เหมือนจะไม่เพียงพอเท่าไหร่ไหลกลับมาจากตัวฟอร์เรนได้ตัวหมูพีไปแล้วเหมือนจะตายถึง2คนสวนกลับมาตรงนี้ trade แค่ซูก้าตัวเดียวแล้วขอเอาคืน WL ขอ flicker ตามมารอดอกอยู่รอดอกอยู่แล้วมีเต่าว่าพยายามที่จะค้ำให้ฮะ น่าจะยืนไม่ไหวฮะและแองเจลสเปนเดอร์พร้อมกดแข็งมาแล้วรอสวนต่อแล้วฟิกตามมายัดต่อได้แค่วิ่งถอยครับไทยไม่มีโอกาสได้สวนเลยกับทางฝั่งของ Earena แต่ว่าจะมีเต่าที่พยายามที่จะยื้อไว้อยู่ยังไหวอยู่แล้วบาสเข้ามาตัดตรงนี้ครับกูดู
บาดคูชัด
damage ที่กราเบลทิ้งไว้ตั้งแต่แรกฮะยังไหลต่อตรงนี้มีฟอร์เลนตัวเดียวก็โดนผลักอยู่ดีฮะ
ด้วยความดำเดี๋ยวแล้วบาสคุงไปสุดเอา
โหเอาสุด
20 ต่อแล้วเป็น triple kill ของบาสคุงตรงนี้ไปเลย
5นาทีนี่ kill ไป13ตัวเกมนี้
โอ้บาสคุงชาร์จแล้วเป๊ะๆเลยเมื่อกี้
ใช่ฮะรอตอนนี้ปัดอยู่แล้วเมื่อกี้
โอ้โห
คือเข้าไปตัด3ตัวด้านหลังนี่สวยมากนะฮะต้องชมกาเบลด้วยครับที่คือจังหวะเดินหนีก็ไม่ได้ทิ้ง damage ต่อเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆครับ
แล้ว stun ตรงนี้ไม่มีปัญหา663เหมือนจะตรงนี้ไม่ไหวแล้วดูบาสคนเดียวครับไป3มาวิ่งเข้าป้อมที่3ไปอะยิงกระจายมาจากทางด้านของหมูพีแล้วพยายามที่จะเลือกจบเกมยังติดเฮอริเคนวอลทิ้งไว้ก่อนทวินตี้ไม่มี flick รอบนี้โดนจั่วมาเต็มๆอะโอ้โห skill ระยะไกลสูงมากฮะ Earena
แต่ว่าเฮียมูพีคืออย่าลืมว่ามันเป็นช่วง 5 นาทีเท่านั้นนะครับเลเวลมันน้อยคือตายก็จริงฆ่าเขาได้แต่เขาเกิดเร็วมันยังมีทรัพยากรที่จะมาวนเวียนมากันอยู่เหมือนกันครับต้องค่อยๆครับ
บอกเลยว่าไม่เครียดฮะเกมนี้เดินใส่อย่างเดียวเราได้กดเขาหน้าบ้านหลายนาทีแล้วกับทางฝั่งของ Earena และเล่นต่อตรงนี้ริกกี้ และจะเบรกยังไงดี
โอ้ย
น่าจะเข้าต่อไม่ได้แค่นี้ก็โดนไปถึงครึ่งหลอดแล้วฮะไม่มีโอกาสได้สตาร์ทสักทีนึงแล้วซูก้าเข้าไปเหยียบแถวหลังไม่มีเลือดใครลดสักคนเดียวครับหมูพีไคเก็บตัวของ0130ไป
แต่เคลียร์หมดครับก็ยังจบไม่ได้ครับต้องรอคลิปกลางมาเอา tower tier 2ก่อนครับ ดูจะทำสถิติแล้วเนี่ยเราจะเร่งทำเวลากันอยู่ครับ
จบเร็วสุดน่าจะ7 นาทีพี่เสก
7 นาทีนิดๆ 7 นาที32โดยประมาณ
ใช่ครับ เป็นคู่นายหม่อมกับไบโตะนะเมื่อวานเร็วที่สุดแต่ว่ายังติดป้อมสโลตรงกลางอยู่เอบอกว่าคีปเดินสักทียังติดการ์ดฟอร์สไปอยู่นะเฮอริเคนวอลเบิร์กเบรกไว้ตรงนี้โดดเข้ามาแต่ว่าสเทนบาสซาร่าสวนมาแล้วดูหมูพีหลบต่ออย่างสวยงามเดินไล่ยิงต่อจังหวะตรงนี้ฟอร์เรนที่ลึกเกินไปไม่มีเซเนียลครับอาติยังติดคูลดาวอยู่และจะจบให้ได้ภายใน30
เว็บใหม่มาครับ
วินาทีตรงนี้ฮะจะเป็นทีมที่อาจจะจบเร็วที่สุดในรอบ wild card
อุ้ย
แล้วบาสเข้าไปเบรกอยู่แถวหลังมีแค่ตัวของ663จะยืนต่อไม่ไหวแล้วบาสปัดตาหนึ่งทีได้ตัวของ20ที่เพิ่งจะเกิดมาเท่านั้นเองฮะน่าจะตามไปอีกคนหนึ่งฮะเสียไปถึง2คนที่น่าจะเกิดเร็วสุดน่าจะเป็นคนนี้แต่ว่า Earena เลือกที่จะตีคนและเลือกจะจบบ้านไหลต่อทันทีฟิกข้ามหน้ามาสำหรับตัวของกาลาเบียครับคีบไม่มีแต่ว่าเน้นตีคนก่อนโอ้ดูริกกี้ดิฮะถ้าเข้าบ้านได้นี่เข้าแล้ว
ขีไม่มีครับ ต้องหันไปเอารถเข้ามาก่อนไหมตอนนั้น คลิปไม่มาครับ
จะจบเอา7 นาทีแล้วพี่เสกแต่น่าจะเร็วกว่าได้อยู่ฮะเกมนี้เหมือนทำ challenge นะแล้วโดดสวนมา WL ต้อง flicker ถอยไปแต่ว่าริกกี้ตามมาปิดสกอร์ตรงนี้บาสเข้าไปต่ออยู่ด้านหลังปอมก็ช่วยตีเพื่อนก็ช่วยตีบ้านสักทีนึงฮะแล้วจบเกมในเกมนี้7 นาที 12 วิของ Earena ครับ